ใต้แป้น Story
เอาละครับวันนี้มาขอเรื่อง FIBA World Cup ปูพรมวันสุดท้ายกันก่อนก่อนที่จะเปิดสนามในวันศุกร์นี้นะครับ ต้องบอกว่าวันศุกร์นี้มีบิ๊กแมตช์หลายคู่นะ อย่างโซนบ้านเราเนี่ยเอาใจเชียร์ฟิลิปปินส์ได้ local time เนี่ย2ทุ่ม เจอกับโดมินิกัน และก็ญี่ปุ่น local time 3ทุ่ม เจอกับเยอรมนี และก็คู่ดึก ฝรั่งเศสเจอแคนาดา วันศุกร์นี้มีแต่บิ๊กแมตช์นะครับ แล้วก็เข้าสู่คอนเทนต์ของเราก่อนดีกว่า มีหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ นั่นคือทีมชาติสหรัฐอเมริกา ในรายการนี้ทุกคนบอกว่าพวกเขาเนี่ยเอาเด็กมาเอาตัวเกรด B มา และสมมุติ ถ้าดูทีมชาติสหรัฐอเมริกา จัดชุดใหญ่มาเลย จัดมาแบบเต็มคาราเบลเลย ในแต่ละตำแหน่งเนี่ย point guard shooting guard small forward power forward center เนี่ยเอา top five ที่ดีที่สุดนะวันนี้มีใครกันบ้าง ขอดู 15 รายชื่อที่ดีที่สุดของทีมชาติสหรัฐอเมริกา ถ้าจัดมาเต็มๆ หน้าตาจะเป็นยังไง เริ่มกันที่ตำแหน่งแรกนะครับ นั่นคือตำแหน่ง point guard นะครับ อันดับหนึ่งในตำแหน่ง point guard เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก stephencurry stephencurry ยังเป็น point guard ที่ดีที่สุด เขาพาทีมเป็นแชมป์ได้แล้ว เขาพาทีมเป็นแชมป์ได้ด้วยตัวเอง และก็ถ้ามีเคอรี่ในทีม 3 แต้มอย่างแม่นยำ แล้วก็การสร้างสรรค์เกม การจบสกอร์ การเดินเกม การควบคุมบอล เรียกว่าทุกมิติในตำแหน่ง point guard ไม่มีใครสู้เคอรี่ได้ ส่วนเบอร์ 2 รองลงมาเนี่ยก็ต้องเป็นดัมเมนลิลลาร์ด ลิลลาร์ดได้พิสูจน์ตัวเองในโอลิมปิกรอบที่ผ่านมาแล้วว่าเขาสามารถพาทีมชาติสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จได้ และก็ด้วยคุณสมบัติของเขาเป็นรองแค่เคอรี่เท่านั้น ส่วนในมือ 3เนี่ยในตำแหน่ง point guard เนี่ยเขาเลือกจามอแลนนะครับ เขายังมองว่าจามอแลนเนี่ยด้วยพละกำลังกระโดดความว่องไวการจบสกอร์ และก็การเล่นเกม fast break น่าจะช่วยทีมชาติสหรัฐอเมริกาได้ เป็น point guard ที่ดีที่สุดในอันดับที่ 3 ส่วนในอันดับที่ 4 ในตำแหน่ง point guard เนี่ยเขาขอเลือกไครีเออร์วิงเขายังมองว่าไครีเออร์วิงเนี่ยยังเป็นการ์ดที่เลี้ยงบอลได้ดีที่สุด และก็การจบสกอร์เนี่ยยังเฉียบคมเหมือนเดิมไครีเออร์วิงมีสกอร์ฤดูกาลที่ผ่านมา 27.1 คะแนนโดยเฉลี่ย และที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยประสบความสำเร็จกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ส่วน point guard คนสุดท้ายในอันดับที่ 5 เนี่ยเขาให้เป็นของดีแอรอนฟ็อกเขามองว่าดีแอรอนฟ็อกเนี่ยในปีที่ผ่านมาได้ยกระดับการเล่นของตัวเองเป็นผู้เล่นระดับท็อป ความไวของเขาการเชื่อมเกมของเขา และก็ในเพย์ออฟปีที่ผ่านมา การจบสกอร์ 2 คะแนน การจบสกอร์ที่ห่วงทำได้ชัวร์มากๆ เข้ามาเป็นอันดับที่ 5 ในตำแหน่ง point guard นะครับ ตำแหน่งต่อมาเนี่ยนั่นคือตำแหน่ง shooting guard นะครับ shooting guard ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเยอะมากๆ และแต่ละคนเนี่ยต้องบุกดี รับได้ 3 แต้มต้องทีเด็ด และก็เป็นคนที่มีความสามารถในการ run เกม Shooting guard เบอร์หนึ่งของอเมริกาในทุกวันนี้นะครับ เขายกให้เป็นของเดวินบูเกอร์ เดวินบูเกอร์ยังเป็นคนที่ยิง 2 คะแนนได้ชัวร์มากๆ สเต็ปเท้าการจบสกอร์ที่ห่วงยังไว้วางใจได้ สัญชาตญาณนักล่ายังถือว่าทำได้ดีมาก ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขามี 27.8 คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วในเพย์ออฟช่วงบีบๆ เขามี 33.7 คะแนน คนต่อมาในตำแหน่ง shooting guard เนี่ยรองลงมานะมือ 2 นะ เขายกให้เป็นของ donovanMitchell donovanMitchell ยังมีพละกำลังในการกระโดด การจบสกอร์ที่ห่วง การปะทะและจบสกอร์ การบุกตะลุย พลังกระโดดของเขา เขายังมองว่า donovanMitchell เนี่ยเป็นมือ 2 ของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนมือ 3 เป็นเจมส์ฮาร์เดน เขาบอกว่าแม้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยจะอยู่ในช่วงขาลงเรียบร้อยแล้ว แต่เขาเคยประสบความสำเร็จมาก่อน ถ้าเจมส์ฮาร์เดนเล่นในทีมชาติสหรัฐอเมริกา ประสบการณ์ของเขา การเชื่อมเกมของเขา การจ่ายบอลของเขา ยังเป็น point guard ที่อันตรายในด้านการเล่นเกมรุก ทั้งการเล่นเองและการปั้นเพื่อน ส่วนมือ 4 เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เขาเลือกเป็นของแซคลาวีน แซคลาวีนประสบความสำเร็จในช่วงโอลิมปิกที่ผ่านมา พลังกระโดดของเขา การจบสกอร์ด้วยการ dunk การเล่น fast break และก็แซคลาวีนเนี่ยพัฒนาเรื่องการยิงไกลขึ้นตามลำดับ เขายังมองว่าเป็น shooting guard อันดับ 4 ที่ไว้วางใจได้นะครับ ส่วนคนสุดท้ายที่ติดเข้ามาเนี่ยนั่นคือแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดดารามือหนึ่งของชุดชิงแชมป์โลก เขายังมองว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นตัวสกอร์ที่ไว้วางใจได้ มีพละกำลังการกระโดด และก็เป็นเด็กที่สดและก็ใหม่ แล้วผลงานในการอุ่นเครื่องก่อนชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาเนี่ยไว้วางใจได้ ติดเข้ามาเป็นมือสุดท้ายนะครับ ในตำแหน่ง small forward ของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรียกว่าเบียดกันมาเลย แต่ละคนเนี่ยคุณสมบัติใกล้เคียงกันมากๆ ตำแหน่งนี้รับต้องดี รุกต้องได้ เกมวงในต้องช่วยได้ และก็ต้องสร้างสรรค์เกมได้ small forward ที่เป็นมือหนึ่งของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเลือกคาวายเลโอนาร์ด คาวายเลโอนาร์ดมีความสูง6ฟุต7และก็คาวายเนี่ยในช่วงหลังพัฒนาเกมการยิง 2 คะแนน 3 คะแนนเนี่ยถ้าปล่อยว่างใส่สกอร์ได้เลย และก็คาวายเลโอนาร์ดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีเกมรุกที่ครบเครื่องมาก และเกมรับเนี่ยเป็นชั้น elite ของ NBA เขามองว่าถ้าคาวายไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ยังไงก็เป็น small forward อันดับหนึ่งของทีมชาตินะครับ มือรองลงมาเนี่ยนั่นคือ jimmyButler เขายังมองว่า jimmyButler เนี่ยเมื่อเขาต้องการสกอร์ เขาสามารถหาทางทำได้เสมอ และก็มิติที่เพิ่มขึ้นการสร้างสรรค์เกมการเป็น playmaker เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วพาไมอามี่ฮีทเข้าชิงได้ด้วยมือของเขาเอง เขาคือ small forward มือ 2 ของทีม ส่วนมือ 3 เนี่ยเขายกให้เป็นของ jalenbrown jalenbrown มีข้อดีที่เล่นเกมรุกก็ได้เกมรับก็ได้ 3 แต้มไว้วางใจได้ และยังเป็นตัวสร้างสรรค์เกมได้ เข้ามาเป็นมือ 3 ของทีมนะครับ ส่วนอันดับที่ 4 เนี่ยเขาเลือกเป็นแบรนดอนอินแกมแบรนดอนอินแกมเป็น small forward ที่ทำแต้มได้ดี การยิง 2 แต้มไว้วางใจได้ 3 แต้มทำได้ดี เป็นตัวจบสกอร์ที่ดี และก็โดยรูปร่างแขนขายาวของเขาและมีความเร็ว สามารถเชื่อมเกมได้ สามารถเล่นเกมรับได้ เขามองว่า pure scorer แบบแบรนดอนอินแกมเป็นอันดับที่ 4 นะครับ ส่วนมือ 5 ในตำแหน่ง small forward เนี่ยเขาขอเลือกเป็นเดมาเดโรซาน เดมาเดโรซาน2คะแนนเนี่ยยังไว้วางใจได้ แล้วก่อนหน้านี้เคยประสบความสำเร็จกับทีมชาติสหรัฐอเมริกามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตำแหน่ง power forward เนี่ยเรียกว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ยเบียดกันมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเททัมเรบอนเคดีเรียกว่าเลือกยากมากๆนะครับ แต่ว่าสื่อเขาเลือกมือหนึ่งเนี่ยเขาขอยกให้เป็น kevindurant kevindurant เป็นมือล่าสกอร์ที่พาทีมชาติสหรัฐอเมริกาเป็นแชมป์ในโอลิมปิกที่ผ่านมา เขาได้มาหมดแล้วทั้งชิงแชมป์โลกทั้งโอลิมปิก และก็ยังเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มมือต้นๆของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้ เขาเหมาะสมที่จะเป็น power forward มือหนึ่งของทีม ส่วนมือ2เนี่ยเขายกให้เป็นของ LeBronJames แม้ว่าเลบรอนเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว ทีมชาติก็เคยแบกมาเรียบร้อยแล้ว แต่เขามองว่าถ้าเลบรอนกลับมาช่วยทีมชาติ IQ ของเขาแล้วร่างกายของเขาเนี่ยยังกินหนุ่มๆได้ น่าจะยังเป็นมือ 2 ของทีมได้สบายๆนะครับ ส่วนมือ 3 ของทีมในตำแหน่ง power forward เนี่ยเขายกให้เป็นของ jasontatum ด้วยความสูง6ฟุต 8 และก็เล่นได้ทุกตำแหน่งวงนอกวงใน post play ได้เป็น small ball ได้ เขายังมองว่า jasontatum เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มากพรสวรรค์ และเป็นอนาคตของทีมชาติสหรัฐอเมริกาไปอีกยาวนะครับ ส่วนมือ 4 ของทีมเนี่ยเลือกยากมาก แต่สื่อเลือกจูเลียส แรนเดิลจูเลียส แรนเดิลเล่นเกมรับได้ เกม rebound ได้ เกมวงในได้ แถมยังดีดออกมายิง 3 คะแนนได้ แล้วมีทักษะที่ครบเครื่อง และมือสุดท้ายที่ติดมาเนี่ยเขายังยกให้เป็นของไซออนวิลเลียมสัน ถ้าไซออนกลับมาลงสนามได้ไม่มีอาการบาดเจ็บ พละกำลังกระโดด พลังระเบิดของเขาการเล่นวงในที่ชัวร์ที่สุดใน NBA จะช่วยให้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งในเกมวงในนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนั่นคือตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าในตำแหน่งนี้วาไรตี้มากๆ เซนเตอร์ที่เลือกมาเนี่ยมีความหลากหลายมาก ถ้าเซนเตอร์มือหนึ่งของทีมเนี่ยเขายกให้เป็นของ anthonydavis anthonydavis เกมรุกทำได้ดีทุกอย่าง 2 คะแนนไว้วางใจได้ 3 คะแนนยิงได้ แต่ที่ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือการเล่นเกมรับ การป้องกันที่ห่วง การดักทิป เรียกว่าครบเครื่องทั้งรุกและรับ เป็นเซนเตอร์มือหนึ่งของทีมนะครับ ส่วนมือ 2 ของทีมเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นแบมอเดบโย แบม อเดบโยในโอลิมปิกที่ผ่านมาเห็นแล้วว่าเขาช่วยทีมได้ เขาเล่นเกมรับได้อุดรอยรั่วได้ ยังเป็นคนที่ไว้วางใจในด้านการเล่นเกมรับ ส่วนมือ 3 ของทีมเนี่ยเป็นเซนเตอร์สมัยใหม่อย่างจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ทริปเปิลเจเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่ยิง 3 คะแนนได้ สามารถเปิดพื้นที่ได้ และตัวเขาเองเนี่ยมีจุดเด่นด้านการเล่นเกมรับ การป้องกันที่ห่วง เป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่น่าสนใจนะครับ ส่วนในอันดับที่ 4 ค่อนข้างจะพลิกโผ เขายกให้เป็นของไมล์เทอร์เนอร์ ไมล์เทอร์เนอร์เป็นคนที่บล็อกได้ดีมาก เป็นจอมบล็อกที่ห่วง ถ้ามีเขาไว้วางใจได้ว่าเขาสามารถปัดกวาดที่ห่วงได้ แล้วก็การ run เกมการเชื่อมเกมไมล์เทอร์เนอร์ทำได้ดี ส่วนการเล่นเกมรุก post play ยิง 3 คะแนนก็มีให้เห็นนะครับ ส่วนมือสุดท้ายในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยนั่นคือจาเรต อเลนนะครับ ถ้านับว่าเป็นชาวอเมริกาเนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์เริ่มจะหายากแล้ว จาเรต อเลนเลยติดมาในตำแหน่งนี้ เขาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่เป็นเซนเตอร์แบบยุคก่อน ป้องกันที่ห่วงดี rebound ได้เล่นเกมวงในได้ เหมาะกับบาสฟีบ้า น่าจะเป็นมือ 5 ที่เหมาะสมนะครับเอาละนี่คือ 15 ผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมชาติสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน ถ้าจัดตัวจริงมาสัก 5 คนเนี่ย อยากรู้เหลือเกินว่าหน้าตาตัวจริงของพวกคุณเนี่ยมีใครบ้าง เดี๋ยวผมรออ่านและรอคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาใครยังไม่กด sub กดให้ด้วยนะจ้า วันนี้ลาแล้วจ้า สวัสดีจ้า